ไปด้วยกันป่ะไป
ต้อง
มาลองไหม
แผล
เอามาด้วย
ไปไหนเนี่ยต้อม
ไปส่ง
เชื่อกันนะ
อู้ติดอะไรเนาะ จันชายกลับบ้านนะ ไปเดี๋ยวรออยู่นี่เด้อ อู้หนอ
เดียวนะ
ขึ้น เดี๋ยวไปถึง
ขึ้นก่อนเนาะ
แม่ไปถึงบ้านผมจะได้ลงปุ๊บเลยง่าย
มาเร็วๆไปมาเร็ว
เออ
เนาะ
ขึ้น
ว้า ทำไมต้องไปด้วยตรง อู้เงาเหรอวะรถนี้
นะ
เงากระจูด
พี่จะเป็นเงา
กระจูดกระเลียง
จูดเลียงด้วย จอดแล้วใบเคลง
เออบาคันนุ่งเป็นเหรอตาสตาร์คือบาสตาร์
จอดมา เมื่อจะแก้วพระสรา
จอล
ดูซิเดินห้างน้ำมันแก้วพระสราหามองมันเอาสิ รถนี้ไม่อดตายเลย กระบะเบอร์เฟสโต
เอา
มองไม่เห็นเนาะ
เปิดเครื่องเสียงไว้ทำไมต้อม
ฮะ
อ้าวทำไมไม่ติดอ่ะ
ไม่ติด
โอ้สู้คันโน้นไม่ได้คันโน้นยังติด
รู้ไหมทำไมไม่ติดหลอดขาด
เออ เปลี่ยนหลอดที่หลอดเปลี่ยนหลอดเยอะแยะทุกวันนี้
มันคนละขั้วมันเป็นหลอดใหญ่ขั้วใหญ่
ดัดแปลงเลยเนาะ
โอ้
สั่งมาแล้วของนอก
รถเขาน้ำมันเยอะเนาะเขาก็บอกว่าไปส่งเลยเนาะ
ฮะยี่น้ำมันเยอะถ้า
ครึ่งเกือบครึ่งถังเนาะ
วิ่งงานครึ่งวันน้ำมันไปกลับก็หมดแล้ว30 ลิตรนะ
อาจารย์ชายไป งานบวชโอ้ย
งานบวชงานบุญ
งานบุญ
โอ้
เอ๊ะไม่เย็นวะ
อีมันจะค่ำเลยจะเอาเย็นขนาดไหนอี
The Bluetooth.
ฟิล์มมาลองวิ่งเข้าไอ้จากเป็นแสงไหม
เออ
เราจะวิ่งเข้าเงาวิ่งเข้าใต้ร่มไม้อย่างเงี้ย
งิดมอน
มองไม่เห็นเลย
ทีมนี่นะ
ฟิล์มมันเสียมันแล้วไง ไอ้ตามันจอดรถ
นี่
โอ้
ถึงบ้านแล้วบอ
เหนื่อย
ถึงบ้านก็ลงมาเนาะ
มุดาจึงเนิบ ไป
โอ้จอแบบ ครับส่งจานชายมาแล้วครับ ถึงบ้านแล้ว
โดนแบนเดือนหนึ่ง เสียได้ไปเยอะเลย
เยอะ สูงกว่าเดิมเลยครับรถ
ไงสูงกว่าเดิมใช่ไหม ลองมาขนปุ๋ยเหมือนที่พี่ขน5 กระสอบเบอร์ระเบ้อหมด
ไว้มันได้อยู่
ไม่มันกดลงสุดมันชนซึมล้อนะ
ชนเลยแต่มันได้คนไอ
ที่ใส่อย่างเงี้ย ขนปุ๋ยได้2 กระสอบแค่นั้นเลยเชื่อไหม
คนได้ตั้งสองสามคนเนาะ เอา
2-3 คนมันจะหนักอะไรครับปุ๋ย3 กระสอบตัว เห็นไทเกอร์ตามหมดได้เอาแป๊บมาใส่กับล้อเสร็จก็หมุนล้อ รูดออก
ว่า
โป่งอันนี้รูดออกก็ออกอะง่าย
รูดให้มันป่องออกใช่ไหม
ให้มันโป่งเพราะว่าเวลานั่งถ้าไม่รูดซุ้มล้อให้มันโป่งออก ขนของหนักเสร็จปุ๊บซุ้มล้อพี่จะเสียรูปหมดเลย
ปืดปืด
อย่าไปลืมนะอย่าไปลืมคนของเยอะกับฝาท้ายไม่ใช่ฝาท้าย
นั่นแหละ ไม่ใส่แล้ว
เห็นพี่สายยาง
ก็ใส่ยาง
ไซส์นี้แล้ว บอกเลยว่าซุ้มล้อก็จุย
ขนหนักไม่ได้ ไม่มันต้องยกอีก
มันขูดซุ้มล้อเลย
พี่ต้องไปดัดแหนบยกขึ้นนี้
ไม่ต้องไปดัดแนวไป
ไม่มันมีไอ้นั่นแต่
ตัวยก
ไม่ ตัวอะไรนะเรียกตัวโหลดอะ ดันขึ้นอีกได้อยู่
กล่องไงกล่องโหลด
อะไรเรียกว่าตัวยก
ซื้อกล่องโหลดมาใส่
ก็กล่องโหลด3 นิ้วมันก็อยู่ในบ้านอะถ้าเราใส่มันก็ขึ้นอีก
เนาะ
ใส่กล่องโหลดมันแต่ว่าแนวมันจะต่ำ
แหนบมันก็จะชึบ ชึบชึบเนี่ยนะใช่ไหม
โอเคโอเค
นี่ตอนเนี้ยบอยเนี่ยขอปูนสักถุงหนึ่งไปใส่ กับข้างหลังฝาท้าย
ไม่ ได้ได้อยู่
ไม่ใส่ปูนถุงหนึ่งแล้วมีคนขึ้นนั่งเฝ้าปูนสักคนหนึ่งอ่ะบอกเลยขับรถไปตกหลุมน้ำตก
ไม่ดังหรอกนอนเราเนาะนิ่มกว่ารถนี่อีก
อืม
นี่นิ่มกว่ารถนี่เลย
นี่เพราะรถเราไม่ได้ดัดแนวเนาะ
ดัด ไม่ใช่บอกพี่ชูดัดมาแล้ว
เนี่ยรถเนี่ยไม่ได้ดัดแนวเนาะ
รถนี้ดัด
ไม่ใช่ดัดแต่งทรงมาแล้ว
รถเนี่ยไปแค่กดแหนบไม่ได้ ดัดติดกล่องรถแล้วกล่องรถเขาอันนี้ไงที่นนท์พาไปทำอยู่เมือง
อืม
อันนี้3 นิ้วเด้อ รถพี่
ยี่
2 <laughs> นิ้วเย่ไม่ได้
นี่โปรตีนยัดไม่เข้าเนาะ แล้วยางอย่างหนึ่งยางพี่มันแก้มอ้วน
อุ้ยพี่ชูคิดดูคันเนี้ยคนข้าวสาร อ่ะ สามครึ่ง ครึ่งกระสอบปุ๋ยสามถุงเนาะ
ตึกเลย
นี่ จิ้งจก ขี้ใส่ปะคือกระแทกนะ
แกฟังอยู่เลย <laughs> ตีรถกูอีกแล้วพวกนี้
ไม่ได้ยินแล้วตอนนี้กำลัง
อยู่ในห้องเอเนี่ย
ไม่ตอนนี้กำลังวุ่นวายกับเพจอยู่
ใช่ไหม
ตอนนี้กำลังยุ่งกับเพจอยู่ ช่วงนี้แหละแกจะลงคลิปเพจอยู่ เช้าเขาจะลงคลิปหนึ่งเพจ จำเวลาได้เหมือนจันชูอ่ะ